สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดู ขนมโอเดนย่าแถมฟรีการ์ดดราก้อนบอล แซด พาร์ท 28.5 ในคลิปนี้ผมก็ได้มา 3 ซองนะครับ ก็เป็นซองละ 20 บาท ก็เดี๋ยวเราไปดูการ์ดกันนะครับว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างสำหรับซองแรก ก็เดี๋ยวมาดูการ์ดกัน สำหรับใบแรก ก็ได้มาเป็นการ์ด VIP 04 นะครับ ใบที่ 2 ก็ได้มาเป็นเบอร์ 137 ต่อมาซองที่ 2 สำหรับการ์ดใบแรก ก็ได้มาเป็นเบอร์ 145 แล้วก็ใบที่ 2 ก็ได้มาเป็นเบอร์ 138 ต่อมาก็เป็นซองที่ 3 นะครับ สำหรับการ์ด ก็ได้เป็นการ์ดไข่ปลานะครับ ได้เป็นการ์ดระดับ R นะครับ นะก็ได้มาเป็นเบอร์ 219 นะครับ ตัวนี้เป็นโกเทน ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็นการ์ดไข่ปลา ใบนี้ผมก็ยังไม่มีด้วยนะครับ แล้วก็ใบสุดท้าย ก็ได้มาเป็นเบอร์ 145 นะครับ ใบนี้ก็ซ้ำเนาะ นี่นะครับ ซ้ำกับใบนี้นะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้การ์ดมาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ